ลายเล็บวันนี้นะคะก็จะเป็นลายแบบง่ายๆค่ะทำเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีความมินิมอลนิดนึง เราก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทา base ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เข้าอบ 60 วินาทีนะคะ จากนั้นพลอยก็จะทาเป็นสีนูดนะคะ 1 ชั้น แล้วก็เข้าอบ 30 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทาซ้ำอีก 1 ชั้นนะคะ ให้สีมัน สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงเป็น glitter ทับนะคะ เพื่อให้สีมันมีความวิ้งวิ้งนิดนึง พอหลังจากลง glitter เสร็จนะคะพลอยจะทาเป็นเจลต่อเล็บแบบขวดนะคะ ทาลงไป เสร็จแล้วเราก็จะวางอะไหล่นะคะ ตามที่ทุกคนอยากวางเลยค่ะ อยากวางอะไรก็วางลงไปเลยนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้อะไหล่ติดทนนะคะพลอยก็จะทาเป็นเจลต่อเล็บแบบขวดทับลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยทาเป็น top gel นะคะ แบบแห้งสนิททับลงไปอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนเล็บอื่นๆนะคะพลอยก็จะใช้เทคนิคเดียวกันเลยค่ะ ทาเจลต่อเล็บลงไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็วางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าอบค่ะ แล้วก็ทาเคลือบด้วยเจลต่อเล็บอีกทีหนึ่งเพื่อให้อะไหล่ติดทนค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วย top gel นะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเล็บของเราทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับลายนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ